บริการดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่น้องๆ แล้วก็จนเจ้าของเต็นท์
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวน้องนิวเก็บเลยนี่เราแถมชุดน้ำยาด้วยนะ
คือเก็บให้เก็บเข้าร้าน
ไม่ใช่ครับเก็บเข้ารถครับลูกค้าครับ สวัสดีคุณพี่
ให้มุก
พี่เมฆนะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมเห็นบอกเขินๆอยู่ เดี๋ยวทางนี้ดีกว่านะ
สัมภาษณ์ภรรยา
เดี๋ยวพี่ฝนดีกว่าพี่ฝนสวัสดีครับเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงที่นี่บริการดีไหมคุณพี่
บริการดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่น้องๆ แล้วก็จนเจ้าของเต็นท์
โอ้ขอบคุณมากๆครับถูกใจนะ
ถูกใจ
แล้วก็ตรงปก
แล้วก็รถสวย
ใช้ได้นะ
สวยตามที่รีวิวเลยค่ะ
โอ้โหโอเคขอบคุณมากครับใช้รถมีความสุขนะคุณพี่นะเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวพาคุณพี่ไปเติมน้ำมันด้วยนะเลี้ยวซ้ายไปด้วยโอเคแล้วเดี๋ยวพี่เมฆขับรถคันนี้กลับใช่ไหมพี่กลับสัตหีบเลยใช่ไหม น้องนิวเดี๋ยวดูทางข้างบนให้พี่หน่อยมันมืดเปล่าจะลงทางนู้นทางนี้ เรียบร้อยแล้วคุณบีนี่ลูกค้ามาจาก
สัตหีบ
สัตหีบนะครับอ้าวพ่อบ้านเดินหนีอีกแล้ว เผลอไม่ได้เลยนะครับหน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้นะโอเคจบไปที่เรียบร้อยโอ้โห FC น่ารักมากๆนะครับก็ฝ่าย FC ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะอยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะครับไม่อยากอยู่บ้านก็มาที่นี่ได้ก็ซื้อรถได้เหมือนกันนะครับพีจัดให้มีรถที่เลือกมากมายนะครับ
ใช่ค่ะ
มาแล้วเจอต่อปีหน้านะครับ
ถูกต้อง
คุณมีไม่ได้ฝ่าย FC ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง PP Auto Car นะคะ รถเราสวยตรงปกทุกคันค่ะ
จับมือหน่อยขอบคุณมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวัสดีครับช่วยกันทำมาหากินดีเรียบร้อยแล้วนะครับผม Toyota Altis น้องนิว 2.0V เบาะไฟฟ้าเกียร์เป็น Paddle Shift นะครับแล้วก็รถมือแรกด้วยขอบคุณมากๆเลยนะฮะ คุณพี่เดินทางมาจากสัตหีบเลยนะพี่เมฆนะครับเดินทางมากับภรรยานะแล้วก็คุณภรรยาก็ขับ Altis กลับนะครับขับตามกันไปนะครับกลับที่สัตหีบเลยนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะฮะ ขอบคุณที่มาใช้บริการที่ PP Auto Car ของเรานะจ๊ะน่ารักมากๆ FC นะฮะแล้วเราก็ แถมชุดน้ำยาไปให้ด้วยนะ ชุดน้ำยา PP Auto Clean ของเรานะครับครบชุดเลยจาก 2,000 กว่าบาทแถมฟรีเลย
เดี๋ยวแปะให้ดูว่าชุดน้ำยาผมเป็นยังไงบ้าง
ใจสุดๆใจสุดๆครับไม่มีปัญหานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ใช่มีความสุขนะจ๊ะขอบคุณพี่เมฆมากๆนะครับเดินทางปลอดภัยนะฮะมา PP Auto Car ครับผม
ต้องได้รถสวยถูกใจครับผม
เฮ้ยน้องเป็นใครครับเนี่ย
เด็กใหม่พี่
เมื่อกี้ยืนมาตั้งนานก็ไม่เห็น
ครับผมฝากไว้ด้วยครับซื้อรถออนไลน์กับเรา3ขั้นตอนง่ายๆคืออะไรครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งก็ เลือกรถที่ใช่ในราคาที่ชอบผมในเพจ Facebook และก็ YouTube ของเราพี่
ครับผม
ขั้นตอนที่สองก็โอนเงินสดมาครบเต็มจำนวนขั้นตอนที่สามเราจะทำการจัดส่งให้เลยครับผม
ขอบคุณมาก ส่งอะไรมาก็ไม่คิดจะถามอะไรกันเลยนะขอบคุณครับ